สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผมแล้วก็อันนี้แอดมินนะครับผมเอมี่
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน
โอเคนะครับก็วันนี้ก็มารายงานตัวแล้วสำหรับ FC หลายคนที่อยู่ประเทศไทยนะครับและอยู่ต่างประเทศนะครับก็บางคนบอกว่าอินี่ใครเป็นยังไงนะครับเราก็มาให้ดูก่อนนี่คือแอดมินของเราที่เราตอบเอกสารต่างๆนะครับก็จะผ่านที่เขาก่อนนะครับไม่ใช่ผ่านที่ผมเนาะเมื่อเขา add ไลน์ไปหาน้องเอมี่เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นก็เขาจะตรวจสอบเอกสารอะไรบ้างที่การตรวจสอบ
ค่ะมรดกนะคะ รับทุกประเทศนะคะของโซนยุโรปค่ะ เอกสารที่ต้องเตรียมก็มี 1 พินัยกรรมนะคะ 2 ทะเบียนสมรสแต่ต้องแปลก่อนนะคะ 3 มรณบัตรต้องแปลเช่นเดียวกันค่ะ 4 พาสปอร์ตของภรรยาสามีและลูก 5 บัญชีธนาคารทั้งไทยและต่างประเทศ 6 คุณมีหนี้สินหรือไม่ 7 ที่อยู่ที่ประเทศไทย มีทรัพย์สินไหมที่ไทยและต่างประเทศ 8 เงินค้ำประกันที่ประเทศไทยในกรณีที่อาศัยอยู่ที่เมืองไทยนะคะ 9 มีลูกไหมที่เมืองไทย 10 มีสัญญาไหมก่อนสมรส 11 เลขที่บัญชีของภรรยาแต่ต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ 12 คุณสมรสมาแล้วกี่ปี 13 สถานที่เกิดของภรรยาสามีและลูก 14 นามสกุลก่อนสมรส 15 เลขประจำตัวผู้เสียภาษี16 เลขที่เงินเกษียณของสามี และข้อสุดท้ายนะคะ เคยไปอยู่กับสามีที่ประเทศนั้นหรือเปล่าคะ
คือตอนนี้จะบอกกันว่าผมอ่ะจะไม่เป็นคนรับสายแล้วก็คือผ่านน้องเอมี่เลยก็คือเป็นหลานสาวผมเนาะ นะครับหลานสาวผมให้ผ่านเขาเลยเมื่อผ่านแล้วนะดูหน้าตาบอกเอมี่นะครับแล้วก็ทำงานให้คุณชัยซิแซนเป็นแอดมินของทางเรานะครับเราได้มีเบอร์โทรติดต่อไปด้วยนะครับแล้วก็เอกสารต่างๆเดี๋ยวจะน้องเอมี่จะส่งมาให้ว่ามีอะไรบ้างสำหรับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับที่ต้องการให้เราลงทุนให้หรือว่า support ให้อะไรต่างๆนะครับผมเรื่องการเงินคุณไม่มีเงินที่จะเดินเรื่องที่ต่างประเทศข้อมูลนี้เราต้องการทุกอย่างในการดำเนินงานเงินแม่ไม้นะครับแล้วก็เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองมรดกเงินมรดกทุกประเทศเรารับนะครับผมเรารับนะแต่ว่าเราต้องดูก่อนว่าคุณมีอะไรบ้างขอตรวจสอบก่อนว่าเป็นไงบ้างเมื่อมีการตรวจสอบเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเมื่อเรารู้แล้วเราสามารถ support ให้คุณได้ในต่างประเทศหาทนายให้หาคนอื่นที่ช่วยเหลือคุณได้เพราะฉะนั้นทางเรานะเป็นคนดูแลทุกสิ่งทุกอย่างครับสำหรับคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยเรารู้ว่าประเทศไทยตอนนี้มี ลูกค้าเยอะมากที่อยู่ประเทศไทย
ใช่ค่ะ
แล้วก็หลายๆคนนะครับที่อยู่ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องการเงินและไม่มีเงินที่จะเดินเรื่องขึ้นศาล
ค่ะ
ไม่มีเงินในการเดินเรื่องอะไรต่างเพราะฉะนั้นทางเราจะ support ให้จากนั้นจะแน่นอนเราต้องการข้อมูลจริงห้ามโกหก
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าถ้าคุณโกหกมาปุ๊บเรียบร้อยเราทำได้ต่อไม่ได้แล้ว
ใช่
นะครับก็ทีมงานของคุณชัยซิแซนโตไปเรื่อยๆนะครับ FC ครับจะทำอะไรนะครับผมขอพูดความจริงมาแล้วก็น้องเอมี่เขาจะเป็นคนติดต่อนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมฟังสวัสดีครับ